เออเออเออเอย เมื่อกี้เราไปกินข้าวข้างออฟฟิศของเรามีร้านใหม่ คนขายเขาจึงหล่อเหลาถูกใจสาวสาวทั้งน้อยใหญ่
อ๋อ
สาวสาวต่อคิวกันจ้าละวันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร
คนนี้ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยนี่แกรู้เฟซเขาได้อย่างไร
ใช่ไหม
ใช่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 คนนี้แหละ นั่นแน่นั่นแน่แกเนี่ยช่างร้าย
เรื่องนี้และฉันเอาอยู่
เออ
ถ้าเป็นเรื่องผู้และฉันว่องไว
โอ้โหแต่ว่าร้านข้าวที่ว่าหล่อแท้ยังสู้ร้านกาแฟปากซอยก็ไม่ได้
เหรอ
เขาว่าหล่อระดับเทพยิ่งกว่าเซเลบคนไหน อย่าบอกนะว่าเธอหาเฟซเขาเจออีกแล้วใช่ไหม
แหมไอเรื่องผู้ละไม่เคยพลาดเป้าเป็นเรื่องที่เราต้องเอาใจใส่
นั่น
ว่าแล้วก็ส่องต่อ ว้าย
เฮ้ย
ล้อหล่ออยากได้อยากได้
ส่องอีกแล้วส่องผู้นี่แกส่องผู้อยู่ทั้งวันเดี๋ยวเถอะการงานแกก็เสียหาย แกควรทำให้ลุล่วงก่อนที่จะมาห่วงเรื่องผู้ชายอ่ะ
อ้าวเรื่องงานอย่าไปซี
อ่ะ
ทำเสร็จวันนี้เดี๋ยวก็มีใหม่
โอ้ย
ไอ้เรื่องผู้จะต้องไม่พลาด ขืนประมาทเดี๋ยวตลาดวาย
นี่ถ้าหัวหน้ามาได้ฟังเขาคงหักตังแกอย่างว่องไวอ่ะ
จะมาหักละอะไรกัน เขารู้ทันฉันละซะที่ไหน เดี๋ยวเขามาแล้วฉันค่อยรีบตอนนี้พลีชีพเรื่องผู้ชาย
อ่ะ โอ้โห
โอ้ย นี่ ได้ยินทุกถ้อยคำสิ่งที่เธอทำนะมันใช้ไม่ได้
เออ
เธอเอาเปรียบบริษัท ที่ฉันไม่อาจและจะปล่อยไว้
ฉันเตือนแกแล้วแกไม่ยอมฟังสุดท้ายก็พัง
อะไรอ่ะ
จนได้อะ
รู้แล้วว่าทำผิดฉันขอใช้สิทธิ์แก้ตัวใหม่ ไอ้เรื่องงานเรื่องส่วนตัวถ้าปล่อยให้มั่วเดี๋ยวจะมองไม่
ใช่
ถ้ายอมรับสักขนาดนี้ฉันก็ยินดีจะอภัยให้ แต่กฎต้องเป็นกฎเงินเดือนต้องลดเพื่อมาชดใช้ค่าอินเทอร์เน็ต ที่ใช้ส่องเฟซผู้ชายเอชา
เอชาเอชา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 น้อยแม่
ชา ชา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 
เป็นไง ผมผม
เอาเปรียบบริษัทฮะ
ผมเตือนแล้วไม่ฟัง
ทำไมเขาเตือนแล้วทำไมไม่ฟัง
แหมปากดีนักเดี๋ยวตบปากแตก
ไม่ฟัง บอกบอกบอก
เฟซนะเอาไว้ทำงาน สิ่งของที่มีอยู่เอาไว้ใช้ในบริษัท
เออ
ไม่ใช่เอาเที่ยวมาส่องเฟซผู้ชาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาเปรียบบริษัทแบบนี้มันไม่ดี
เอาเปรียบเอาเปรียบเอาที่ไม่ดีมันไม่ดีใช่
ใช่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ที่หลังจะทำตัวแบบนี้
ทีหลังจะทำแบบนี้หัวหน้าว่ามาเลย
หยุดได้แล้ว
หยุดแล้วหยุดบอกให้มันหยุดเลย
หยุดได้แล้ว
พอแล้วหยุดหยุดหยุด
แกได้หยุดได้แล้ว ฉันเข้าใจหมดแล้ว
เนี่ยฉันหยุดแล้วเห็นไหมฉันก็ยังหยุดเลยเห็นไหม
ยัง
หัวหน้า
แพร่มขนาดนี้
แพ้ไปก็ได้
ทำงานในบริษัท
เออ
เราต้องรักหน้าที่แล้วก็การงานของเราเอง
ถึงไม่ได้ทำงานที่เรารักแต่เราก็ต้องรักงานที่เราทำเพราะว่าเอ่อ
อืม
งานเดี๋ยวนี้หายากนะ
โอ้ยหายากหายากมากๆ
เออ ถ้าเราทำงานตั้งใจทำงานเจ้านายเห็นก็เออเพื่อนไม่ไม่ทำใช่ไหม
อืม
แล้วแต่แต่เราทำอ่ะ
ใช่ อืม
บางทีเราช่วยเพื่อนด้วยอะไรด้วย
งาน ใช่
เออเดี๋ยวเขาก็ต้องรู้อ่ะ
ถ้าผลงานเราดีเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเงินเดือนเราก็จะได้เพิ่มขึ้น
เออ ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่มาทำตัวแบบนี้
สาย ไม่ใช่สายแล้วยังไม่มาพอมาถึงก็นั่งอยู่กับโต๊ะแล้วก็แหงนมองแต่นาฬิกาว่าเมื่อไหร่จะเลิกสักทีอย่างเงี้ยไม่ได้
อืมไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
งานมันหายากเมื่อวานไปหางานหาไม่เจองานไม่อยู่
เออ
งานไม่อยู่
เอองาน
เออ
งานไปเที่ยว
มา
ครับ
เหรอ
ไม่โทรไปหางานก่อนบอกเฮ้ยมึงต้องอยู่บ้านนะ หลับเลยหลับหลับหนีหลับหนี
มีมาคอกใส่ด้วย
ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา น้ำยาล้างจานทีโพเพียว